สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนเมษายนนะครับ มากันที่นะครับคนลัคนาราศีกันย์แม่สาวน้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง นะครับ แฟนคลับทั้งหลายนะครับ ทีนี้นะครับเดือนนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดาวจิตใจเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ภพคนรัก นะครับ ก็จะ ไม่ค่อยอะไรครับ มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็เคซี่เรื่องความรักมากๆเลย นะครับอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเรามาดูด้านจิตใจกันก่อนนะครับ มาดูด้านจิตใจแล้วก็มาดูด้านการงานกันก่อน เพราะว่าดาวจิตใจกับดาวการงานเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกัน คือดาวพุธเลข4สีเขียว นะครับ หลายท่านอาจจะเอ๊ะจารย์ ดาวประจำตัวของหนูเนี่ยหนูลัคนาราศีกันเป็นดาวอะไรเป็นดาวพุธครับ เป็นเลข4นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียว นะครับ ทีนี้เรามาดูการเปิดหัวมาตั้งแต่วันที่1ถึงที่2 1 กับ2นะครับแป๊บเดียวดาวย้ายนะครับ ดาวใจอยู่ในภพอรินะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดแล้วก็มีปัญหาเข้ามา ให้แก้ไขนะครับ ทุกอย่างจัดการได้ด้วยการพูดคุย หลังจากนั้นนะครับ ดาวใจโคจรย้ายราศี นะครับ ในวันที่ 2 เวลา 23.00 น.โดยประมาณ ย้ายเข้าไปอยู่ในภพคนรักนะครับ ดาวพุธนั้นโคจรได้ตำแหน่งประ ได้ตำแหน่งนิด แปลว่านะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 19 เนี่ย ท่านจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ท่านระวังด้านอารมณ์ คือตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 4 ช่วงนั้นท่านจะโมโหร้าย อารมณ์รุนแรงเป็นพิเศษ แถมไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองกลายเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันก็ได้เกณฑ์กับดาวราหูด้วยมันทำให้อะไรครับ มีความคิดอะไรประหลาดประหลาดบกมุ่นนะครับ หรือบางทีคิดว่าตัวเองโดนของคิดว่าตัวเองโดนเสน่ห์ทำไมคิดถึง ไอ้คนนั้นมันเยอะจังวะมองไปทางไหนก็เห็นแต่คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับ หลังจากช่วงผ่านโมโหร้ายไปแล้วเนี่ยดาวใจมันได้ราชาฤกษ์ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นคนอะไรครับ เป็นห่วงเป็นใย แม้จะไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่กลายเป็นว่าเป็นห่วงเป็นใยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับมองโลกในแง่ดี นะครับ จะเป็นช่วงสั้นๆ คือตั้งแต่ วันที่ 4 จนถึงวันที่ 12 หลังจากนั้นวันที่ 12 จนถึงวันที่ 19 เนี่ยนะครับก็ยังคงไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอยู่แต่คราวนี้หันไปพึ่งทางธรรมและอาจจะมีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิหรือบางทีก็อาจจะอะไรครับ ไปไหว้พระหรือบางทีก็ หานะครับเครื่องรางของขลังเสริมเข้ามา เพิ่มความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเพิ่มตรงนี้ด้วยแต่หลังจากนั้นวันที่ 19 ดาวใจโคจร เข้าภพมรณะและก็ทับดาวมฤตยูด้วยนะครับช่วงดังกล่าวต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นพิเศษ เพราะนะครับดาวสุขภาพของเราในช่วงดังกล่าวเนี่ยมันโคจรได้ตำแหน่งอุดอุดแปลว่าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็จะต้องอะไรครับระวังคูณ2คูณ3เป็นพิเศษ นะครับช่วงนั้นต้องระวังเป็นพิเศษเลยแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับผดผื่นภูมิแพ้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่19จนถึง วันที่24นะครับช่วงนั้นให้ระวังผดผื่นภูมิแพ้น้ำเหลืองไม่ดีแล้วก็ระวัง น้ำร้อนลวก นะครับระวังน้ำร้อนลวก นะครับให้ระวังและไม่ควรเล่นน้ำช่วงนั้นอาจจะเกิดการเป็นลม นะครับอากาศมันร้อนเกินไปว่ายน้ำอยู่แล้วเป็นลมหรือหายใจไม่ทันเป็นลมแดดแล้วก็น็อกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็ยังคงจะต้องระวังอยู่แต่ไอในช่วงนะครับ ดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่19จนถึง24นั้น ถ้านะครับท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรดังกล่าวเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะให้ระวังนิดนึงแล้วเนื่องจากนะครับมันเป็นตัวท่านแล้วมันเป็นใจท่านท่านก็จะค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถามว่าไอ้การที่ดาวโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะตั้งแต่วันที่19เนี่ยแล้วมันจะออกเมื่อไหร่นะครับมันจะออกในช่วงวันที่5พฤษภาแต่ไอ้ใจที่มันโคจรอยู่ตรงนั้นเนี่ยนอกจากมีความเครียดวิตกกังวลแล้วก็เจ็บป่วยมันคิดเรื่องอะไรบ้างหนึ่ง มันคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักอีกแล้ว นะครับมันคิดเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นใหม่ อยากมีคนรักใหม่อยากมีแฟนใหม่หรือบางทีอยากได้บ้านอยากได้รถหรืออยากจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศหรือต่างถิ่น นะครับก็จะคิดวนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็มีการใช้อะไรครับ เครื่องยนต์เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มีการ search ค้นหาบ้า Google กันเป็น พักใหญ่เลยในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าเครียดไปตามดาวแล้วก็นะครับเนื่องจาก ดาวตัวท่านเป็นดาวอาทิตย์แล้วขอโทษดาวพุธแล้วก็มีดาวอาทิตย์เนี่ยตามดาวใจของท่านไปด้วยดาวอาทิตย์เป็นดาววินาศนะครับทีนี้เนี่ยไอพอวินาศไปตกภพมรณะเนี่ยมันก็ทำให้ท่านเนี่ยไม่ควรที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือไปทางเปลี่ยวหรือไปทางที่ไม่เคยไป แม้จะเป็นกลางวันก็ตามเพราะนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันดันไปลิงก์กับ ดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรู ไปทับดาวมฤตยู ไปเจอกับดาวเกตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นไปได้นะครับแม่สาวน้อยคนลัคนาราศีกันเนี่ยขอให้ทำประกันถามอาจารย์ทำไมไปพูดเรื่องสุขภาพซะแล้วก็มันตกภพมรณะมรณะมันก็แปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องพูดเพราะฉะนั้นนะครับครึ่งเดือน นะครับไปสงกรานต์เสร็จให้จบจากสงกรานต์เนี่ย ก่อนวันที่19หลัง19เนี่ยก็ทำงานปกติใช้ชีวิตปกติแต่ว่าไม่ประมาทแล้วกัน นะครับในช่วงนั้นนะ ทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องการงานบ้างเนื่องจากดาวใจกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันเนาะนะครับดาวการงานเป็นดาวพุธนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2นะครับดาวพุธอยู่ธาตุลมเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็จะเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาเป็นงานที่จะต้องสอบแข่งขันมีการทดสอบฝีมืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็นะครับถ้าท่านแข่งกับเพศตรงข้ามการันตีเลยว่าท่านแพ้นะ ขอให้ได้แข่งกับเพศเดียวกันจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าหลังจากนั้นดาว นะครับพุธย้ายนะครับการงานดาวการงานของท่านโคจรไปเป็นอยู่ในตำแหน่งประเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานทำเขารวยคำว่าเป็นงานทำเขารวยคือ มันจะไม่ใช่งานที่เป็นท่านเป็นเจ้าของกิจการมันจะเป็นงานบริษัทเป็นงานเซลล์เป็นงานที่ปรึกษาเป็นงานช่วยเขาตัดสินใจให้วิเคราะห์หุ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นงานทำเขารวยเป็นงานทำเพื่อคนอื่น แต่ถ้าใครตกงานอยู่ต้องการงานมันก็เป็นประมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับทำเขารวยก็ได้ขอให้ได้ตังค์เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงสั้นๆคือดาวการงานเสวยราชาฤกษ์ก็คือจะเป็นบริษัทใหญ่งานดีนะครับมีสวัสดิการหรือมีโบนัสหรือได้พบปะพูดคุยกับคนชั้นนำหรือชั้นหัวกะทินะครับก็จะเป็นในช่วง วันที่ 4 จนถึงวันที่ 12 ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงาน หลังจากนั้นนะครับ 12 ถึง 19 จะเป็นงานเกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวนะครับความสามารถเฉพาะด้าน นะครับหลังจาก 19 ไปดาวการงานโคจรตกภพมรณะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะครับการรักษา การแก้ไขปัญหาแบบการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพอะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้งานช่วงนั้นเนี่ยมีดาววินาศวินาศแปลว่าต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานที่ต้องเดินทางไกล นะครับหรือเป็นงานที่จะต้องไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นงานที่ท่านไม่เคยได้รับ มาก่อนนะครับอาจจะเป็นงานที่ต้องไปกับลูกน้องคือเราเป็นหัวหน้าแล้วก็มีลูกน้องติดสอยห้อยตามอะไรไปด้วยเพราะมันได้เกณฑ์กับดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้การที่ไปตกภพมรณะเนี่ยมันทำให้โอเคท่านไม่ค่อยแฮปปี้ท่านไม่ค่อยมีความสุขแต่ก็ยังมี เกณฑ์ที่ดีอยู่ช่วงหนึ่งคือมันได้เกณฑ์กับด้านความรัก เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะมีปัญหาอยู่แล้วก็มีใครไม่รู้มาช่วยพูดคุยมี มา ให้คำเสนอแนะหรือช่วยท่านแก้ไขปัญหาอยู่ข้างๆมันก็จะทำให้ท่านยิ้มได้นะครับแล้วก็การันตีได้ครับเดือนนี้การเงินค่อนข้างดีเดี๋ยวไปดูอาจารย์อธิบายกันเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าจะทุกข์ กายและใจ แต่หัวใจเนี่ยมีคนดูแลนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับขอให้เจอ เรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานในเดือนนี้แล้วกันนะครับถามว่างานในช่วงที่มันย้ายราศีแล้วมันเป็นช่วงที่ไม่ดีไม่ควรนัดสัมภาษณ์ไม่ควรส่งใบสมัครงานหรือส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปสมัคร คือนะครับในช่วง วันที่ 21 นะครับ จนถึงวันที่ 26 เป็นช่วงที่ไม่ดีไม่ควรทำหลังจากนั้นทำได้ครับเสวยฤกษ์ดีสามารถทำได้หมดแล้วก็เป็นงานที่อยู่ในธาตุไฟเพราะฉะนั้นจะต้องใช้การตัดสินใจที่รวดเร็วเด็ดขาด นะครับเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารพูดคุยแล้วก็เนื่องจากมันอยู่ในภพสุภาก็ทนหน่อยนะถ้าใครอยากจะแบบอาจารย์ไม่อยาก ไปทำงานต่างถิ่นไม่อยากย้ายงานไปอยู่ไกลๆก็แนะนำครับงานหลังวันที่ 5 พฤษภานะครับให้ดาวพุธย้ายออกไปก่อนนะอ่ะทีนี้มาดูสำหรับ SME บ้าง นะครับ SME อาจจะต้องดูการเงินเป็นหลักนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องการเงินเดี๋ยวลองตามไปดูในตอนที่2เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะ นะครับแต่ดูแล้ว SME ดาวการงานช่วงดังกล่าวไม่ ไม่ work เสียสำหรับการเริ่มต้นใหม่เลยเพราะเริ่มแรกดาวการงานก็เป็นประ นะครับหลังจาก19ดาวการงานก็ตกมรณะแต่ถามว่าไอ้ดาวการงานที่เป็นประเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่เราต้องฉกชิงวิ่ง ลูกค้าของคนอื่นเอามาหรือบางทีอาจจะต้องไปขอออเดอร์จากคนอื่นที่เขาทำไม่ทัน เอามาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยอาจจะต้องหางานในลักษณะคือไปของานคนอื่นงานใครล้นมือได้งานมาอยู่ในมือก็เราก็เอามาทำมาผสมบนเปแต่หลังจากนั้นนะครับวันที่19ไปอาจจะต้องเป็นงานที่ต้องเดินทางพบปะลูกค้าต่างจังหวัดหรือต้องติดต่อลูกค้าต่างประเทศไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการเกี่ยวกับการลงทุนขยายกิจการอะไรเงี้ยอาจารย์ยังไม่แนะนำในเดือนนี้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพ แม่สาวน้อยคนลัคนาราศีกันในเดือนนี้ double underline ไว้เลยว่าเป็นอะไรที่จะต้อง ระวังมากๆเพราะนะครับ ภพมรณะนะครับของคนลัคนาราศีกัน มีดาวมฤตยูนะครับมฤตยูเนี่ยโคจรอยู่แล้ว แล้วมันอยู่นานด้วยอยู่7ปี จะย้ายออกมีนา65นะครับแล้วดาวอุบัติเหตุอีกดวงหนึ่งคือดาวเกตจะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพมรณะในวันที่12เมษายน นะครับและนะครับมันดันได้เกณฑ์คือดาวมรณะของคนลัคนาราศีกันคือดาวอังคาร เดือนนี้ทั้งเดือนดาวอังคารเสวยตำแหน่งอุด แปลว่าถ้าเกิดจะเกิดแบบบิ๊กแบงเกิดอย่างใหญ่โต 2 มันได้ตำแหน่งคือคาด นะครับคาดแปลว่าเกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเอามารวมกันแล้วก็ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงไม่คาดฝัน ในเดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้คนลัคนาราศีกันปีนี้อย่าเล่นสงกรานต์ อย่า ไป กับรถคนอื่น ที่เราไม่รู้จักหรือที่เราไว้ใจหรือถ้าเป็นคนที่เขาทานเหล้า นะครับขณะขับรถดิ้ง ห้ามเลย นะครับด้วยดาวนั้นเปิดหัวมาดาวอังคาร โคจรไม่ดี นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6เมษายนเป็นช่วงที่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมากที่สุดตำแหน่งคือ1ศีรษะ2หัวเข่าแต่ตอนนั้นดาวตัวท่านยังไม่โคจรย้ายเข้าไปภพมรณะอาจารย์ก็ว่าน่าจะแค่เฉียดแต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรไปภูเขาน้ำตกทะเลห้าม นะครับต่อมานะครับในช่วงนะครับวันที่6จนวันถึงที่19แม้ดาวมรณะจะโคจรเสวยฤกษ์ดีแต่ในช่วงดังกล่าวในวันที่12ดาวเกตมาเจอกับดาวมฤตยูแล้วนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาในวันที่13เพราะฉะนั้นตั้งแต่13นะครับ เลื่อยไปจนถึงสิ้นเดือนให้ท่านระวัง อุบัติเหตุเป็นหลักนะครับอาจารย์หวังดีนะอาจารย์เป็นห่วงอาจารย์ก็อยากให้ นะครับ ท่านเนี่ย ระวังไปจนถึงดาวอังคารย้ายนะครับดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่1พฤษภา เพราะฉะนั้นเมษานี้เป็นเมษาอันตรายสำหรับท่าน เรื่องที่เกิด1คือทางรถยนต์การขับรถเร็วเกินไปช้าเกินไปโดนตัดหน้า นะครับ2จะเกิดเหตุกันเป็นหมู่คณะท่านไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอน เพราะมีดาวทั้งอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์พุธแจมอยู่ในนั้นแสดงว่าจะเกิดกันเป็นหมู่คณะมหาชนเพราะฉะนั้นการที่มีการไปที่มีคนเยอะๆ ถนนคนเดิน นะครับตลาดนัด อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรไปหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆขอให้ท่านเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านอยู่กับช่องอย่าไปเด็ดขาดนะครับแล้วมีดาวราหูแจมอังคารด้วยอาจจะมีเหตุ ระเบิดมีไฟไหม้มีอะไร หรือ มีโดนลูกหลง นะครับในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับและอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรจะห้าวเล่นซน อะไรพิเรนพิเรนในช่วงดังกล่าว นะครับแล้วก็ไม่เข้าไปใกล้สถานที่ที่กำลังก่อสร้างทางที่กำลังก่อสร้างหรือไป test รถให้เพื่อนเฮ้ยรถเพิ่งออกมาจากอู่ช่วยเช็คให้หน่อยมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรโดยการที่เครื่องจักรมันยังทำงานอยู่แล้วเราไปดูอะไรอย่างเงี้ยหรือ อีกนิดนึงด้วยความจานเป็นห่วงจริงเลยพูดเยอะ ไปดูโดยไม่มีเครื่องป้องกันเช่นแว่นตาหมวกกันน็อกหรือถุงมืออะไรเงี้ยนะครับเขามีให้ใส่ป้องกันได้ก็ช่วยใส่ด้วย นะครับ เดี๋ยวเรื่อง การเงินกับความรักเดี๋ยวไปรอดูตอนที่2นะแล้วเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมตามมาดูนะครับ